ปากกับปาก
จิ้มจิ้มไป
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
จิ้มจิ้มไปแต่ละอย่างซึมเอา
มากินข้าวคือเก่า ข้าวซอยเด้มื้อนี้เนาะ โอ
มันก็สิเบิด
้ย อันนี้เขา
เข้าในห้อมมื้อนี้น่ะ
เขาเรียกว่าข้าวซอย
เข้าในห้อม
บ่แม่นเข้าเก็บทางได้มื้อนี้
เออ
เขาสวย เขาหอมสวย
เข้าในห้อม
ก็เลย
บ่แม่นเขาเก็บทางเอง
อืม
อืม
แจ่วเพิ่นเยี่ยวบ่เผ็ดดอกเอาไก่พุ่นเนาะตักไปตักไป
ตัว อืมครับ
แบ่งกันนี่ก็ได้
อืมมันบักเผ็ดดิบมันบ่เผ็ดไง
อืม
พักก็เยอะเอา
กินแซ่บๆ
นึ่งแต่คืนนี้หมกตวน มันค้างอยู่ตู้เย็นโดนหลายแล้วมันคืออยากแก่บ่ไปวะเขาก็หิวมาอย่างอื่น
คือบริแก่หลายๆโลด
เนาะจำเนี่ย
อืมจำจำกินซะเถอะไม่อ้วน
กะปิเขาเปิด
เปรี้ยวมาแล้ว
เรือมา
เงินยังบ่ออกกินอันนี้ไปก่อน
อืม
แล้วนั่นไปเที่ยวบ้าง
ในกำลังเข้าดอก
น้ำทำอยู่เงินค่าแล้วว่าเนาะยังใจเย็นๆไหมเย็นๆยังห้องนวดหมดเงินเดือนยังเซ็นไปดีจะยังเซ็นไปคนยังสาบันว่ะ
ดูกัน
เพิ่นว่าแล้วเนาะเจ้าก็ได้ของเออ
เออ
หอยมาแล้วกำลังเนี่ย
ว่าไม่
มามา
โอ้บ่ได้ไปซื้อหยังนะ
กำลังลงมือ
ลองลงมือ
หมกเผ็ดอ่อนอีดีนะ
บ่เผ็ดว่ะ
บ่ทันไปซื้อหยังเด้อเที่ยวนี้
มามามา
ขอกินน้ำมีแต่มีนี่ซองหนึงนี่เอาไปเฮ็ดคือสิบ่ทันดอกวะ
กินรถ กินนี่
กินนั้นเขาช่วยมัน
นี่อย่างก็กินน้ำกันเนี่ยเขา
นี่ก็เบิด
เราก็กินไปแล้ว
ก็ยัง
อาวุธอยู่พุ่นไหน
อาวุธบ่ได้เอามาให้เด้อว่าไหม
เออ
เฮ้ยไม่ถู
อาวุธ
เอาเอาบุญนะ
แต่ไม่ถูกมา
อืมเข้าไป
อาหารญี่ปุ่นก็มี
อืมทำ
ไอ้ไรเราให้ตกสวิต
ไป
ไอ้ไร
น้ำลายอะไร
ไอ้ม่อนเลย เอาให้พกชีวิตผมมาช่วยเรา
เอาเอาน้ำมันขึ้นมา
อื้อหือ
เครื่องเขา
ขยังขยังอยู่ผู้เดียวอยู่
ศูนย์ได้แบบ
ลำโพงฮอนด้าเข้าบจัดไปวะ
ทางคอมมาแล้วคำกัน
เขาแจ้งบักหลายๆเทื่อแล้วนะ
มันใบบ่ปรับ
แจ้งสามเทื่อ
อืม
วานนี่วุ่นวายซอกลูกสายว่าซั่น
ผู้ใดเอามาเนี่ย
บอกเราอยู่บนเก่าเด้แม่บัดเอ้ยไปซอกเราบ่เห็น
อืม
จากเอื้อยมันจากพวกง่อยอยู่หน้า
เข้าซอยบ่อันนี้
เขาสวยเขาเอิด
หอกไปซอกลูกใครหมด
เข้าซอยเมืองสิงห์เหรอ
ไปซอกใส่เห็นอยู่ใส่บ่
เข้าซอยดงน้ำทา
อะไรหอนมันมาน้ำมัน
เกิดบกเกียว
น้ำตู้ออไปฮับมันก็ใส่โซนหมู่มันหั่นนะมาหัวแล้วไปเรียนภาษา
เออบอกแก้ว
อืม
มากับ
อยู่ซอกแล้วซอก
แทนที่แท้
อืมแซ่บแซ่บ
บอกบ่ผู้ไปหับกะ
ว่าลูกยะสมาจากเทื่อบ้านน้ำกลตัวเองบ่เคยมาผู้ใดก็ซอกหาแต่ลูกอย่าลูกเลยแม่ว่าซั่นแหละอัน
ยายเขาวุ่นสิตาย
เอื้อยหันไปหับลูกซาว่าซั่นแหละผสมมันว่าบ่ได้ไปซาผสม เอื้อยก็ไปพร้อมผสมหั่นแหละตอนสาวหน่วยไปเอาอันลูกมาหายังเห็นอยู่ว่าซั่นก็มันเลยบอกเฮาเอาอันลูกเฮาว่าซั่นเฮ็ดให้ไปเฮ็ดให้ว่าบ่เห็นว่าซั่น
เอ้ยแจ่วปลาแดก
มันแล้วฮู้บ่มันว่าจังได
แซ่บๆ
อันปกติแม่ก็บ่
อืม
เจียว
ได้สนใจลูกอยู่แล้วว่าซั่นแหละ
ลวกผัก
โอ้คักหัวแล้ว
อืม
อืม
เอาอันนี้เข้ากัน
กินฮอตแจ่วอยู่ตู้เย็นเลย
เอื้อยมันว่า
อืม
เอ้าแม่เอาไปเอามามันโยนความผิดให้เจ้าได้บัดนี้มันบ่ได้เป็น
ที่มันรอดแจวานเนี่ย
มันมีแจ่วปลาแดกอาจารย์เอา
ความเป็นความผิดแต่บัดนี้
เอามาแต่ห้านั่นนะเอาไปใส่ตู้เย็นไปนะ
อืม อืมยากไหมแค่จะบุญท่งโบราณเนาะแมลง
โอ้ยยังเกิดหันจะได้เอาไปส่งหมดลำอีกร้อยปลายกัน
ถึงเข้าว่ามือนี้
อืม
คือว่ามืออื่นวันนี้ไปเอาไหมมืออื่นก็มาที่สัน
มื้อนี้น้ำมัน
มืออื่นก็น้ำมันนะ
ABC น้ำมันโซล่ามาเนี่ย ABC มันก็หมดแล้วเนาะ
มืออื่นก็น้ำมันเราบทถูกเอามานำน้ำมันเนาะแล้ววันที่ห้าจะเอา
มื้อนี้ระบบวันที่ห้าเนาะ
อืม
มื้ออื่นเครื่องเข้า โอ้สิได้ขายเครื่องละ
มื้อนี้ตัวทางเข้า ABC
วันนี้ที่ห้า
มื้ออื่นอีก
มื้อนี้
อะไรเด้อ
อืมบ่10ล้านแท้เดือนนี้
งา
เอากะทิสี่ที่ห้าอุ่นใจแล้วบ่
โอ้ มันเห็นแล้วเนาะ
มันเห็นแล้ว มันเห็น มันเห็นไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
อ้อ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 จำเจ้าหันเนาะ
พอให้มีแรงเนาะ
ไอ้สุกยิ้มเอาอะ
มื้อนี้สาวสีบ่ได้เข้ากล้อง โอ้ยอ่าลืมไปเนาะแพนหาสาวสีก่อน
แถวสีเวียงจันทน์
สาวสีอย่ากินคำใหญ่เลยเด้อสาวสี
อยู่ทำน้อยมันบ่แซ่บเนาะ
ว่านนี่นะครับนะใช่
ไอโดถามว่ามื้อนี้บ่มีตับให้ว่าบ่
ได้เมืองเฮือนก็อยู่ไปตำอีก
เจ้าก็อย่าโพดหลายวะ
เหลือเสื้อ
ให้กินตำทุกมื้อเลย
มีโพจีเรือเนาะ
โอ้
กับบักทั่วบอกมืออื่น
นะ
บ่บักทั่วเขาซื้อบักทั่วมาหลาย
น้องค่อย
ไข่ยุงก็กินกินได้สบ่ตำ
เอาพุ่นค่อยเอาเมือน พอดีบังเอิญ
เป็นไข่ยุงก็กินได้สบ่ตำละ
เอาให้เป็นพายุ
ผู้ใดเป็นพายุ
ไอโด
โอ้ยกินได้
โอ้บ่ได้แล้ว ไข้ยุงไปกินตำบักหุ่งโอ้ยส่ำบ่ว่าแล้วส่ำใส่ยามันแหละ
เออ
นอนแล้วเป็นนอนของหมอเด้อโอเอเด้อ
พวก
เออไข่
มันกินยาอยู่เลยน่ะ
พวกเฒ่าแก่เขาเป็นไข้นี่เขาห้ามบ่ให้กินแท้ๆส้มเนี่ย
ไข่ใส่
อืม
อืม
เป็นเชียง
ถ้าเป็นไข้มักกินนะพวกส้มพวกเย็น
แต่ว่า อืมมักแต่ว่าเขาบ่ให้กิน
จักสิใส่หยัง
เอื้อยเฮาคือสอนให้ฟัง
แต่ว่า แพทย์การแพทย์บ่ฮู้ว่าเขาห้ามบ่
พอสอน อัน
บ่แพทย์บ่ห้าม
ตะกี้ ก็บ่มีหงหมอได้เนาะ
แพทย์น่ะให้ให้กินเบิด
อืมแพทย์แมวกินหมด
เพื่อมีแรง
เป็นไข้ผมผมสว่างหั่นนะบ่แม่นว่าท่านมันบ่ทันได้ดีหั่นนะมันผมสว่างอะไรจากกินนี่นั่นหั่นนะ
ไข่ อืม
ให้ก็อยู่เขาจี้เขาจี้เข้าหั่นนี่นะพอค่อยพอค่อยหันแล้วตามใจเด็กลูกค้ากินยังให้กินอืมเนาะโทรยังโมงนี่หมูกินข้าวเด้
แต่มัน มันข้อที่ที่สองแล้วว่ามันเป็นไข้เนี่ย
เจ้าอ่ะ อืม
อืม
เป็นไข้ตลอดว่าติ
เอาเป็นใจมัน
กินยาแล้วก็แพ้ไข้หลังเลยเนาะตามเนาะไข้เนาะ
พอจ้ะ
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่
กินข้าวกินข้าว ลูกชายมากินข้าว